ทั้งสามนางพากันดำน้ำว่าย
สู้สู้นะลาว
คู่
เฮ้ยฟิลิปปินส์มันชนะลาวได้ไงอ่ะ
พวกเจ้าหล่อนว่ายวนอยู่ใต้ต้นฉำฉาใหญ่
ต้อง ให้ลาวชนะดีเราเป็นเพื่อนบ้านกับลาว
อยู่ริมลำธาร เพราะใจเพิ่งเริ่มเต้นระทึกกับพฤติกรรมที่อยู่เบื้องหน้า
ฟิลิปปินส์มันชนะลาวได้ไงอ่ะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
ในชั่วพริบตาเอง
ไทยจะล้างแค้นให้มึงทำลาวเหรอ
สาวๆที่กำลังเล่นน้ำอยู่ที่ลำธาร
มึงโดนแน่ โอ้ อะไรอ่ะทำไมเราแพ้อ่ะ
เสียงสาวๆกลุ่มนั้น ผมถึงกับนั่งลุ้นอย่างใจจดจ่อ แล้วเสียงของสตรีเหล่านั้น
เดี๋ยวนี่
น้อย
เป็นไงล่ะ
สายตา
ทำลาวใช่ไหม
ก็ถึงกับตาค้าง
ฮ่าฮ่าฮ่าแก ไอฟิลิปปินส์แกตายแล้ว